สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมน้องโอเวอร์แฟมิลี่นะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับ ไปเที่ยวนะไม่ใช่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  พาไป ตีบอสนะ ก็จะพาไปตีบอสโลกสองกับโลกสามนะ อันนี้ก็จะเป็นโลกแรกอันนี้ยังไม่ได้ตัดต่อนะ นะครับ ผมก็จะไปตรงนี้นะ จำได้ว่าบนนี้มันจะมีบอสอยู่ถ้าไม่ถ้าไม่มีมันก็ไม่เป็นไรนะ เฮ้ย นี่ยังอยู่นะบอส โอเคผมก็จะใช้ skill combo ไปเลยนะครับ <coughs> บอสอันนี้มันแค่เลเวลห้าเองนะครับเป็นหลัก ห้าเองแค่นี้ ไม่รู้ว่ามันจะโหดไปถึงไหนนะครับ แล้วเขาบอกเลยแป๊บเดียวขอขอเปิดฮาชิเลยไม่ใช่ฮาชิ ตูมเป็นเป่าปากเลยอ่ะ แบบเป็นเป่าปากเลยอ่ะ เอาเลยเห็นไหมครับเห็นไหมครับมัน skill ลังการนะ ทุกคนครับ เนี่ย พุ่งลงแล้วพุ่งลงแล้ว มันหายไปไหน อ๋อมันอยู่นี่ หายไปไหนอีกอะ อ๋อนี่ไงอยู่นี่ครับทุกคน ทุกคนมันอยู่นี่ หายไปไหนอีกอะ อ๋ออยู่ใต้ล่าง เฮ้ย ปิ้ว ทุกคน อ่าต่อไปเราก็จะเดินทางไปโลกสามนะครับ นะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะเดินทางไปโลกสามแล้วนะครับ ไปกันเลย ตอนนี้นะครับผมตอนนี้ผมก็ได้อยู่โลกสามเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วตอนนี้นะครับผมก็จะมาตีบอสให้ทุกคนดูเลยนะครับ อ่าเพราะนี้ปกติทุกคนอาจจะตีนานกันใช่ไหมดู เราผมตีไม่ค่อยนานเลย อ่าว่าผมจะคอมโบนิดหน่อยนะตีไม่ค่อยนาน เฮ้ยไปไหนอะ เฮ้ยมันหายอีกแล้ว อ๋อนี่ไงครับบอลลูน ทุกคนมันอึดนะบอส บอสเนี้ย หายไปไหนอีกอะ เฮ้ยทุกคนต้องใช้ skill C ต้องใช้ skill ซออีซีเฮ้ยทุกคนมันโห ดว่ะโหดใช้ได้ รู้ตีหลังเลย ปึ๊บทุกคน ตอนนี้ไม่รู้เกมเกมค่อยบั๊กหน่อย ตอนเนี้ย นี่ ทุกคนผมหลบได้อยู่นะผมหลบได้อยู่แต่มันเก่งหน่อยเอา โอ้ย เต็มเต็มหลัง ทุกคนมันเขาอาจจะโหดหน่อยนะ ระเบิดเต้าโอ้โห ผมว่านะมันเขาจะโหดเกินไปแล้ว เฮ้ย อ่าใช้ได้ใช้ได้อยู่นะ เอ้ยเอ้ยใช้ได้อยู่ เราผมไม่ค่อยนานมากขนาดนั้น โอ้ อืมทุกคน มันอย่างโหดเลยโหดกว่าผมอีกอะ นี่ หลบได้หมดนะครับ อ่าเอาล่ะทุกคน ตอนนี้ ผมก็จะไป แถวแถวโลกอื่นนั่นแหละ ไม่ใช่โลกอื่นหรอกโลกสี่ไม่มี อ๋อต่อไปเราก็จะไปเกาะนั้นผมขอไปกัน อ่าทุกคนตอนนี้ผมก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ ผมจะเงียบหน่อยนะครับเพราะผมต้องกดรัวๆ ปากเลยไม่ค่อยได้พูดมากนะมันจะผมนี่แหละปากไม่ค่อยพูดมาก เอาล่ะทุกคนมาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็จะมาขึ้นไปบนเขาเลยนะตอนนี้ ตอนนี้ผมก็จะขึ้นไปเลย อ่าตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเขาแล้วนะ ทุกคนเราไปดูตรงนั้นกันก่อนนะผมสงสัยมานานแล้ว โอ้เป็นแบบงูพิษนะครับเวอร์ชันฮาโลวีน ว่าเกิดไหมเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้น เอาล่ะครับผมว่าเรามาถึงที่นัดหมายแล้วนะครับ นะตอนนี้เราก็จะมาต่อสู้กับบอสกันมาดู อุ้ยทุกคนตอนนี้มันอย่างเก่งเลยนี่เท่าไหร่วะอุ้ยต้องเป็นพันเนี่ย เป็นพันเลยนะ โอ้ ใช้ได้โหดใช้ได้อืม ต่อยกระเด็น หายไปไหนวะ เฮ้ย ไหนหายไปไหนอีกอะ หายไปไหนอีกแล้วอ๋อเนี่ยเนี่ยปึ๊บอืม เอา โอ้ยมึน ตัวผมมึนอ่ะ ว้าย ตกใจหมด เฮ้ย เอาเฮ้ย อยู่ไหนวะ วู้ วูดำแป๊ดเป๋เลยอะตัว หูต้องเปิดฮาคิสังเกตซะแล้ว ก็ตบมันได้อยู่นะ หายไปไหนอีกอะ เกือบใช้ไม่ได้ ต่อยกระเด็นไปเลย ทุกคนมันโหดเกินไปแล้วนะ ผมไม่รู้ว่ามันจะโหดไปถึงไหนเนี่ย ไม่ต่างจากตัวเมื่อกี้เลย ตัวเมื่อกี้โหดโหดหน่อยนะครับ อันนี้โหดมากเอา อะไรอีกอะ เอา เอา หายไปอีกอะ โอ้โหกลับมาที่เดิมก็ไม่บอก เนาะ ทุกคนเชื่อไหมมันกลับมาที่เดิมมันก็ไม่บอกผมสักทีนึงอะ แล้วเราก็ต้องแรงหน่อยเปล่าพี่ ตูม โอเค นึกว่าหายตัว ตูม มา มันจะไม่ทะลุกระแพงนะ หายไปไหนแกะ หายอีกแกะ หายหัวไปไหนครับพี่อุ้ยอีกแกะอีกแกะว่าแล้วครับว่าแล้ว ว่าแล้ว เออฮะดูทุกคน กว่าจะสู้ได้แต่ละตัวนะ ผมว่าเอาสองตัวพอ ผมว่านะเอาสองตัวพอแค่นี้ก็โหดละ เฮ้ย โอ้โห อืม เอา อุ้ยทุกคน อุ้ย อุ้ยทุกคน มันอึดว่ะมันอึดนะ โอ้โห เจ๊ skill เทพไม่โดนสักทุก skill เอ้า เฮ้ยทุกคนมันกลับมาอีกรอบแล้ว แปลงร่าง มา ยิงเลยว่าหัวร้อนแล้วนะร่างเนี้ยหัวร้อนเลย เอาหาย ฮะ ไปเหรอครับเก่งไหมครับ อย่างเกรียนอย่างเกรียน อ่ะ เอาล่ะวันนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับแค่พามาตีบอลเล่นนะครับ ผม ขอให้ทุกคนคอมเมนต์อะไรก็ได้นะ และใครอยากแอดผมนะนี่ไงชื่อผมอันแรกเลย นะครับ นะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครอยากให้ผมฟาร์มอะไรให้ก็ ให้ผมเอารหัสให้ผมมาฟาร์มให้ได้เลยนะครับ มันก็เลยหน่อยนะคะเมื่อกี้ ใครจะเอาอะไรมาฟาร์มและขี้เกียจฟาร์มมาให้ผมฟาร์มได้หนึ่งวินาที นะครับแค่หนึ่งวินะครับเสร็จเลยแน่นอน อี เขาบอก ให้ตังค์ด้วยนะห้าสิบแค่ห้าสิบเท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายใครไม่กดไลค์กดติดตามขอให้เป็นเกย์ใครกดไลค์กดติดตามขอให้สอบได้เกรดสี่ทุกวิชานะครับบ๊ายบาย